สวัสดีครับ รายการ Dharma Drama วันนี้ขอเสนอเรื่องตื่นรู้ไปทำไม ก็ตื่นอยู่แล้วไง ก็จะเน้นเรื่อง การออกจากการใช้ชีวิตที่ วนลูป เดิมๆทุกวัน เพื่อพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ ด้วยการตื่นรู้ เราทุกคนอาจจะเคยนะครับว่าเบื่อ สถานะที่เราเป็นอยู่ การงานที่เราทำอยู่ทุกวัน หรือว่าชีวิตประจำวัน ที่เหมือนเดิมแทบทุกวัน แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกจาก ตรงนั้นได้ เพื่อไปยังที่ใหม่ เมื่อเรานึกถึงเราก็จะแปลกใจนะครับว่าทำไมเราจึงออกมาไม่ได้ เหตุผลก็คือเพราะว่าความเคยชินเดิมนั้น ถึงกับมีการบันทึกเป็นเครือข่ายเส้นประสาท จริงๆ ทางกายภาพอย่างถาวร ก็คือว่าเมื่อเราอยู่กับความเคยชินนั้นไปนานๆ ก็จะเกิดการบันทึก ทางระบบประสาทของเรา ทั้งที่ร่างกายแล้วก็ที่สมองด้วย ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นเรื่องยากเพราะว่า ต้องฝืน เครือข่ายประสาทที่มีการบันทึกไว้นี้ ก็จะยากมากที่จะ พาไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าได้ แต่ว่าการตื่นรู้จะทำให้เราสามารถถอนตัวมาจากชีวิตที่วนลูป เดิมๆซ้ำซากไปมาอย่างยาวนานได้ และก็ทำให้เราสามารถที่จะ ดึงตัวเองออกมาจากความเคยชิน ของระบบประสาทที่มีการบันทึกไว้ได้ด้วย การตื่นรู้ในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า awakening คืออะไร แล้วก็หลายคนจะสงสัยว่าเราก็ตื่นอยู่แล้ว การตื่นรู้จะแตกต่างตรงไหน แล้วก็ทำไมต้องตื่นรู้ ในเมื่อเราตื่นอยู่แล้วด้วย ประโยชน์ของการตื่นรู้ แล้วก็วิธีการสู่การตื่นรู้ แล้วก็มาดูการตื่นรู้ในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถสะสมได้ นะครับ การตื่นรู้ในที่นี้ก็หมายถึงการตื่นรู้เชิงของ มิติทางจิตวิญญาณ หรือว่า spiritual dimension คือตัวเรานี่จะมี2มิตินะครับ ก็คือมิติทางกายภาพ คือร่างกายของเรา อวัยวะต่างๆ ช่องทางการรับรู้ต่างๆ ตาหูจมูก ผิวหนัง แล้วก็ การสัมผัส นั่นก็คือมิติทางกายภาพนะครับ แล้วก็ยังมีมิติทางจิตวิญญาณด้วย ก็คือในด้านของความคิด ทัศนคติ การมองโลก ในแง่ต่างๆ ฉะนั้นก็จะต่างกันนะครับ การตื่นปกติก็คือเราตื่นนอน ร่างกายก็ทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ อันนั้นคือการตื่นทางกายภาพ แต่ว่าการตื่นรู้คือ การตระหนักรู้การระลึกได้ ของ จิตใจ เกิดความคิดใหม่ เกิดไอเดียใหม่ จุดประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาชีวิต ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ก็คือการรับรู้ความจริงแท้ของชีวิตและก็ของโลก ที่เป็นจริง คือความรู้เดิมของเรา ความเคยชินของเรา อาจจะไม่ใช่ความจริง แต่ว่าโดยปกติเราไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่สามารถ ตระหนักรู้ได้ เมื่อเราตื่นรู้ได้นะครับ ก็จะเป็นการหลุดพ้นจากการยึดติดกับความเคยชินเดิมๆ แล้วก็การ คิดพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้ที่จำกัด การก็จะต่างกับที่เราตื่นนอน ขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆ ใช้ชีวิตทำงานรับรู้เรื่องราวต่างๆรอบตัว อันนั้นก็คือการรับรู้ทาง กายภาพ หรือเหตุผลโดยทั่วไป แต่ในแง่ของจิตวิญญาณการตื่นทางร่างกายนี้ ก็ยังไม่มีการตระหนักรู้ที่แท้จริง ซึ่งแม้เราจะตื่นอยู่ แต่ถ้าเราสังเกตดูเราก็จะ รู้สึกว่าการใช้ชีวิต ของเรานี้เหมือนกับ อยู่ในโลกแห่งความฝัน คือ เราจะมีความรู้สึกที่ ไม่พอใจในสภาพปัจจุบัน แล้วก็คิดว่าน่าจะมีสิ่งที่ ดีกว่า ซึ่งนั่นก็คือการเริ่มตระหนักรู้ถึง สัจธรรมความเป็นจริงแท้ ที่ลึกซึ้ง กว่าสิ่งที่เรารับรู้โดยทั่วไป ซึ่งเราก็จะพบว่าการตื่นทางร่างกายนั้น เราก็จะอยู่ใน โลกที่เต็มไปด้วยปัญหา ความเชื่อผิดๆ ความเคยชิน และสุดท้ายก็มักจะจบลงที่ความเครียด ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเพียงการตื่นในระดับกายภาพ แล้วก็ จิตสำนึกแบบพื้นฐาน แล้วก็เราไม่สามารถที่จะออกจากปัญหาหรือความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นได้ การตื่นรู้ก็จะเป็นการเปิดใจแล้วก็เข้าใจความจริงของชีวิต อาจจะในแง่ของจิตวิญญาณ เห็นความเป็นไปได้ของธรรมชาติในลึกซึ้งกว่านั้น จริงๆก็คือการที่เราสามารถที่จะ วางปล่อยวางลืมความรู้เดิมได้ ลืมทัศนคติลืมความเคยชินแบบเดิมได้ ทำให้เรามองเห็น สิ่งที่ดีกว่าซึ่งมาจากความจริงแท้ ซึ่งที่จริงก็อยู่ตรงนั้นอยู่รอบตัวเราแต่ว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ก็คือเรา ถอดตัวเองออกจาก สภาวะ ที่เคยชินในชีวิตประจำวัน โต้ตอบกับ สิ่งต่างๆรอบตัว ก็คือถอดการยึดติด กับความคิด และความรู้สึกเดิมๆ ซึ่งเราก็จะมองเห็นแล้วก็ค้นพบว่าจริงๆแล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องทุกข์อย่างนั้นเลย เพียงแค่เราปรับ ทัศนคติปรับความคิดปรับมุมมองใหม่เท่านั้นเอง ซึ่งความทุกข์ในชีวิตก็จะลดลงทันทีแล้วก็ทำให้เราพบกับความสงบภายใน คือ เชื่อมต่อกับ ภายในของเราที่ เป็นจิตเดิมแท้ ก็มีความ สุขความสงบ ที่เกิดจากตัวเองได้โดยไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอกเลย ประโยชน์ก็คือ 1. การเห็นความเป็นจริง คือ เห็นว่าทุกสิ่งนั้นแม้แต่ตัวเรา รอบตัวเราแล้วก็ธรรมชาติของสรรพสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราไม่สามารถที่จะ คงสภาพเดิมที่เราพอใจหรือไม่พอใจไว้ได้ เมื่อเรามองเห็นความเป็นจริงเราก็จะเกิดความสงบในจิตใจ ก็คือ จะลดความวิตกกังวลแล้วก็ความทุกข์ ในชีวิต ที่เกิดจาก การยึดมั่นถือมั่นหรือการอยากจะ การสิ่งต่างๆตามความคิดของเรา ก็จะ เกิด ข้อที่3ตามมาก็คือการหลุดพ้นจากการยึดติด ในสิ่งต่างๆที่เป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ คือทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็น ความคิดเดิมที่เราไปยึดติดกับ สิ่งเดิมๆ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เสื่อมลงไปทุกวัน ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะชอบแค่ไหนในที่สุดก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงมีการแตกสลายเกิดขึ้น เมื่อเราหลุดพ้นปล่อยวางจากการยึดติดต่างๆเราก็จะมีความสุข ภายในที่จะไม่ถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอก ก็จะเป็นความสุขที่ ยั่งยืนที่สุด และก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ที่จริงแล้วความสุขจากความสุขนั้นเราจะพบว่า เป็นความสุขที่ยิ่งกว่าการได้เสพสิ่งต่างๆการได้กินของที่อร่อยที่สุด การได้รถยนต์คันใหม่ได้บ้านหลังใหม่ เราจะสามารถถอนการอยากได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ทันทีอย่างไม่น่าเชื่อ ทีนี้วิธีสู่การตื่นรู้มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งก็คือ การฝึกสมาธิและเจริญสติ การฝึกสมาธิจะช่วยให้เราหลุดจากความเคยชินเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยความคิด ซึ่ง ที่กล่าวไว้ว่า ความเคยชินเดิมนั้นมีการสร้างเครือข่ายประสาท บันทึกไว้เราจะหลุดจากตรงนั้นได้ เมื่อเรามีสมาธิแล้วก็ให้ <coughs> มาที่ข้อ2ก็คือ การพิจารณาชีวิต คือพิจารณาชีวิต การกระทำความคิดความรู้สึกของเราในชีวิตประจำวัน ที่ เรารู้สึกว่าเราเบื่ออยากจะออกจากสภาวะนั้น อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า เราสามารถออกจากตรงนั้นแล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ ข้อ3ก็คือ ถ้าเราพบว่าเราไม่สามารถฝึกสมาธิ เจริญสติหรือว่าหยุดคิดด้วยตัวเองได้ ก็จะ ต้องมีครู หรือผู้ที่มีความชำนาญ ทางการฝึกอบรมจิตวิญญาณ มาช่วยเราในการเรียนรู้ หรืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่จะทำให้เรา เกิดความตระหนักรู้หรือเกิดปัญญาที่แท้จริงได้ หากเรามีสติมีสมาธิแล้ว เราสามารถจะตระหนักรู้ทุกขณะ ในชีวิตได้ เช่นหากเรากลับไปทำงานเราก็จะพบว่าการแก้ปัญหา ในการทำงานหรือการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างนั้นจริงๆแล้วมันมีวิธีที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อน จะ แก้ได้ง่ายดาย อย่างเหลือเชื่อทีเดียว อันนี้ก็เพราะว่าเรา ออกจาก การยึดติดความเคยชิน ในการโต้ตอบหรือแก้ปัญหาแบบเดิมๆได้ จากการตระหนักรู้ เราจะมองเห็นทางเลือกในการจัดการกับปัญหาและก็ความทุกข์ อย่างมากมายหลากหลายวิธี ซึ่งเราจะแปลกใจว่าทำไมเราไม่เคยคิดถึงมาก่อน พอเราเห็นทางเลือกที่หลากหลายเราก็จะสามารถเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็มุมมอง ต่อสถานการณ์ต่างๆ โต้ตอบ หรือแก้ปัญหา แล้วก็เปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆให้ไปในเชิงบวก ได้มากขึ้น เราก็จะเห็นว่าหลายปัญหานี้จริงๆไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่า มีวิธีแก้ที่ ดีกว่าเดิมอย่างมาก อันนี้ก็เพราะว่าเรา ตระหนักรู้แล้วก็ ออกจากความเคยชินเดิมๆได้นั่นเอง ฉะนั้นแม้ว่าเราจะตื่นทางกาย แล้วก็ทางจิตสำนึก แบบ ปกติ แต่ว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็จะเป็นการทำให้เรา มองสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหา เรื่องการงานเรื่องชีวิตหรือเรื่องต่างๆอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วก็สร้างสรรค์ ลดความโกรธเกลียดความเครียด ต่างๆที่เกิดขึ้น โดยไม่จำเป็น ได้อย่างมากทีเดียว ถ้าเราทำได้ก็จะเป็นการ ช่วยเราเข้าถึงความสงบความสุข และก็ความจริง ที่ยั่งยืน ก็เพื่อการดำรงชีวิตที่สมบูรณ์เต็มไปด้วยความสุข ใช้ชีวิตด้วยความมีสติอยู่เสมอ และก็มีปัญญา ที่ดีที่ถึงพร้อม ในการจัดการกับปัญหาต่างๆอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าเราทำได้นะครับเราจะพบว่า เราตื่นขึ้นจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ให้ทุกท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วก็พบกันใหม่ในบทหน้านะครับ สวัสดีครับ